กินหอยอย่างไรให้รวย กินหอยอย่างไรให้ดวงเฮงนะคะการนี้ต้องบอกว่าคนจะรวยเนี่ยมันช่วยไม่ได้จริงๆนะคะเมื่อคู่รักสุดแสนจะโชคดีมากๆค่ะไปฉลองวันเกิดระหว่างกินหมูกระทะไปนะ แล้วก็มีหอยด้วยระหว่างกินหอยหวานไปคุณผู้ชมคะกัดเข้าไปมันกรึบๆเอ้าเจอไข่มุกเมโลเอาไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นของแท้ด้วยสนนราคาไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทไปดูเรื่องราวนี้กันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะโอ้โหคู่รัก ที่โชคดีมากๆเลยนะ
อ่ามุกหอยเมโลนี่เขาไปป้าที่จะ
ก็คือนายสิทธิเดชชัยวันค่ะเป็นชาวอำเภอเมืองพานจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็นางสาวพัชจริยากาติ๊บเป็นชาวอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะที่ได้รับโชคจากร้านหมูกระทะค่ะโอ้โหนี่เลยคุณผู้ชมคะเป็นไข่มุกเมโลแท้ๆราคาหลักล้านเม็ดเล็กนิดเดียวนะคะแต่ราคาไม่น่าจะต่ำกว่าหลักล้านบาทเน้นย้ำตรงนี้
อ่ามุกหอยเมโลนี่เขาไปป้าที่จะ
คุณสิทธิเดชเล่าให้ฟังนะคะว่าย้อนไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเขาก็พาแฟนสาวเนี่ยค่ะแล้วก็ครอบครัวเนาะไปฉลองวันเกิดกันนะคะที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
มันมันอยู่ในไหน
ระหว่างที่กำลังรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยไปสักพัก ตนก็ได้กัดไปโดนอะไรบางอย่างของเนื้อหอยหวานนะคือตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเศษหินหรือเปล่าเพราะว่ามันดังกึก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 อย่างนี้นะ แต่หลังจากคายออกมาแล้วแล้วก็พยายามเขี่ยดูค่ะคุณผู้ชมก็พบว่าอ้าวนี่มันไม่ใช่เศษหินนี่แต่มันเป็นไข่มุกเม็ดเล็กๆอ่ะเห็นแบบนี้แล้ว รู้แน่ชัดว่าเป็นไข่มุกเก็บเก็บกลับบ้านเลยนะคะแล้วก็มาสืบค้นข้อมูลเบื้องต้นใน Google นะคะก็พบว่าไข่มุกที่เจอเนี่ย
อ่ามุกหอยเมโลนี่เขาไปป้าที่จะ
มันมีลักษณะคล้ายกับไข่มุกเมโลเลยค่ะ นี่เลยซึ่งแฟนสาวนะคะก็ได้แนะนำเนี่ยให้ลองเอาไข่มุกที่ไปเจอเม็ดเล็กๆเนี่ยไปส่งตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ดูนะคะแต่หลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมคะทางศูนย์ก็ยืนยันเลยนะคะว่าไข่มุกที่ไปเจอมาเนี่ย เป็นไข่มุกเมโลของจริงของแท้
อ่ามุก อ่า
พร้อมออกใบรับรองยืนยันมาให้ด้วยเป็นการการันตีอีกต่างหากนะคะ
มันมันอยู่ในไหน
ด้านนางสาวพัชริยานะคะก็บอกว่าตอนแรกเนี่ย
แล้วมีได้บอกคนอื่นก็เรื่องนี้
ไม่กล้าบอกใครคุณผู้ชมเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นของปลอมหรือเปล่านะแต่เมื่อทราบผลว่าไข่มุกเมโลที่ไปเจอเนี่ยเป็นของแท้ อีกทั้งก็เคยดูข่าวมาก่อนนะคะว่าเอ๊ะราคาไข่มุกเมโลเนี่ยราคาไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทค่ะถ้าเอาไปขาย
อ่ามุกหอยเมโลนี่เขาไปป้าที่จะ
จากนี้ไปนะคะทั้งสองคู่รักนี้นะคะก็บอกว่าเอ๊ะถ้ามีคนมาขอซื้อเนี่ยทั้งคู่ก็ยินดีนะคะที่จะขายค่ะเพื่อนำเงินมาปลดหนี้ของครอบครัวนั่นเองคุณผู้ชมคะนี่ล่ะกินหอยอย่างไรให้รวยต้องไปถามกับคู่รักคู่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ